สวัสดีครับ ชาตรีนาโน ครัวนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำไข่ตุ๋นหม้อนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเค ก็จะมีไข่นะครับ แล้วก็จะใส่นะครับ ผงปรุงรสลงไปครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ผงชูรสครับ พริกไทยครับ จากนั้นครับก็ตีครับ สุดท้ายครับ ก็ใส่ต้นหอมลงไปครับ โอเค เราก็จะไปทำการตุ๋นกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งไฟนะครับ จากนั้นก็เทน้ำลงไปครับ โอเค พอประมาณครับ รอนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็เทไข่ที่เราปรุงไว้ลงไปครับ จากนั้นนะครับ เราก็ปล่อยนะครับ ให้ไข่สุกไปเรื่อยๆครับ ไฟกลางๆครับ ก็ใช้ตะหลิวนะครับแซะนิดนึงเนาะ เพราะว่าข้างล่างอาจจะไหม้ หอม หอมกลิ่นแบบว่าไหม้ๆนิดนึงครับ ได้มาก แล้วก็รอครับรอ รอจนไข่สุกเนาะ โอ้ my god อ่า เบาไฟนิดนึง ใกล้แล้วครับ ถ้าปริมาณน้ำของเรามันเยอะเกินไปก็เทออกได้ครับ ผมก็เทออกแล้วนะครับ โอเค รอครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คงได้แล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ